เรื่องคุณโรมค่ะ
ครับ
ในฐานะที่ท่านจะเดินหน้าต่อจะได้เคลียร์กันในประเด็นนี้
ครับ
ที่คุณโรมอภิปรายท่านมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรกับเรื่องสแกมเมอร์เรื่องธุรกิจสีเทาอะไรต่างๆอยากพูดอะไรไหมคะท่านหรือจะฟ้องไหมคะ
อันนี้เนี่ยครับ อันนี้ฟ้องแน่นอนสิ่งแรกคือฟ้องใครพูดผมเนี่ย ในเวลานี้คดีอยู่พะเยาประมาณ270คดี รวมนักการเมืองด้วยนะครับ สิ่งที่คุณพูดเนี่ยนะครับ คุณเอาจากข่าว ซึ่งข่าวมาจากการทะเลาะระหว่างธุรกิจพลังงานด้วยกันอย่าให้ผมพูดบริษัทไหนนะครับ แล้วคุณเนี่ยไม่อยากจะใช้คำพูดว่า ไปรับงานใครมาหรือเปล่า คุณเอาข่าวที่ชาวต่างชาติเขียน นะครับ แล้วคุณก็มาขยายความในสำนักข่าวในประเทศไทย ซึ่งล้วนแล้วแต่ผมรู้ที่มาที่ไปทั้งหมดแม้กระทั่งคุณพูดในข้อมูลทั้งหมดผมรู้ว่าเอามาจากไหนหมด แล้วคุณเอาภาพผมเนี่ยไปนั่งทานข้าวกับอดีตท่านประธานนายกรัฐมนตรีท่านทักษิณ กับชาวต่างชาติเนี่ยเอารูปผมนี่ไปทำบุญเนี่ยแสดงว่าผมเนี่ย นะ ไปทำความดีไปทำบุญคุณเอามาลงเนี่ยเป็นตุเป็นตะ ชีวิตผมเนี่ยคุณบอกผมเนี่ยมีรายได้จากสีเทาเนี่ยคุณพูดผิดแล้วนะครับ เวลาคุณทำงานกับผมนี่ชื่นชมจัง เวลาเรื่องอย่างนี้คุณชอบนั่งเทียนเขียนข่าวไง นะครับและสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ ชีวิตผมนี่มีอาชีพชัดเจน มันสรรพากรก็เล่นผมแล้วผมเสียภาษีถูกต้องในก่อนที่เรามาทำอาชีพนักการเมืองเนี่ยรายได้ทุกบาทสตางค์ผมเสียภาษีหมดสำแดงได้หมด นะครับงั้นอย่ามาพูดอีกนะครับผมไม่ได้ร้องฟ้องคดีอาญาเดี๋ยวเรียกร้องค่าเสียหายเดี๋ยวคุณจะหนาวและผมทราบมาว่าผู้ประกอบการที่เขาได้รับผลกระทบเขาจะฟ้องคุณหลักพันล้านนะ ปากกล้าขาสั่นนี่อย่ามาเล่นกับผม
หมายถึงว่าเราคือจะเดินหน้าฟ้องคุณโรมเลยหรือว่าอย่างไร
ไว้ผมทำอยู่แล้ว
อ่า
ทุกคนที่พูดในสภา นะครับ
ค่ะ
แล้วพี่น้องเวลาจะคอมเมนต์เนี่ยครับในเวลานี้นี่คอมเมนต์ข้างล่างนี่ทำให้ผมเสียหายนะ100 กว่าคดีนะอย่าทำ นะครับ
มันมีอะไรที่ทำให้คนเขาเข้าใจว่าท่านไปยุ่งเกี่ยวกับสแกมเมอร์จนคุณโรมเอาไปเป็นประเด็นเลย
สแกมเมอร์จะบ้าเลยไง คนอย่างผมนี่ยุ่งสแกมเมอร์คุณรู้ไหมเนี่ยที่จับหลายๆกันที่ผ่านมาเนี่ยใครอยู่เบื้องหลังรู้ไหมครับ ผมนะ ที่ประสานไซเบอร์เนี่ยคุณไม่รู้จริงคุณพูดไปเรื่อย
มองไหมว่าทำไมอยู่ๆเขาจุดประเด็นนี้มาแล้วมาโยงถึงท่าน
ก็เพราะคุณรับงานใครมาล่ะ ฝากไปบอกด้วย
ท่าน แต่ท่านไม่รู้จักกับบุคคลที่เขาพาดพิงถึงใช่ไหมคะ
คุณรู้หรือยังว่าเขาไปทำอะไรผิดเขาทำธุรกิจ
ค่ะ
เขาเสียหาย ธุรกิจเขาเสียหายทั้งภายในทั้งต่างประเทศ คุณไปทำอะไรเนี่ยคุณเอาข่าวมั่วๆมาขยายความเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเดือดร้อน
ค่ะ
เอาตัวให้รอดก่อนเถอะ
ดีค่ะวันนี้จะได้มาถามตรงๆเลยนะคะท่านจะได้แบบชี้แจง
เชิญเลยครับ
พร้อม
เชิญเลยครับ
พร้อมนะคะ
พร้อม คุณเตรียมตัวให้แล้วกันนะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวสำนักข่าวที่เขานำเสนอที่ผิดๆเนี่ยเขาจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็นำเสนอแล้วคุณจะกลับหลังหันไม่ทัน
ค่ะโกรธมากอะท่านเพราะว่า
ไม่โกรธไม่โกรธแต่ว่าเมื่อคุณกล้าสู้กับผมแล้วคุณก็พร้อม นะครับไปกินข้าวเย็นที่พะเยา พร้อมไปขึ้นศาลพะเยาและผมกำลังจะทำที่ตากใบนราธิวาสนะครับผมและอย่ามาขอโทษผมแล้วก็ขอร้องให้ผมถอนฟ้องอีกนะไม่เอานะคนบางคนนะ
ถือว่าการประกาศในสภาแบบนั้นนี่คือทำให้แบบเรารู้สึกแบบเสียศักดิ์ศรีเลยไหมว่าแบบทำไมอยู่ๆอ่ะ
คือถ้าเราไม่เกี่ยวข้องแล้วเราไม่เสียศักดิ์ศรีครับ
ตัวเขาเอง
ผมอาชีพผมไม่เคยคุมส้มคุมบาวคุมเถื่อน นะครับถามว่าอาชีพผมในค้าสลากมาก่อนมันผิดตรงไหนสลากกินแบ่งรัฐบาล
ท่านมองยังไงว่าที่ผ่านมาท่านก็โดนโจมตีเรื่องนี้มาเป็นระลอกระลอก
ก็เพราะเขาเห็นว่าโจมตีผมแล้วขายได้ไงทำให้เขาหล่อขึ้นสวยขึ้นไง
ไม่หนักใจใช่ไหมคะ
ไม่หนักใจอะไรชีวิตผมผ่านมาเยอะแล้ว
มีอะไรอยากจะบอกกับประชาชนบ้างไหมคะว่าแบบมาถึงวันนี้แล้วแบบเราอยากจะเคลียร์อยากจะเดินหน้าทำงาน
อันนี้เสียงดังนี่เพราะว่าอยากให้ได้ฟังชัดๆว่า
ในฐานะรองนายก
ผมผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะครับ ดังนั้นคุณเอาเรื่องที่ไม่จริงมาพูดคุณต้องรับนะครับพร้อมที่จะรับชะตากรรมที่เกิดขึ้นนะครับ
ท่านคะราคาข้าวเนี่ย เราจะให้รับปากกับชาวนาได้ไหมคะว่าตอนนี้มัน5,000เองอะค่ะ
เดี๋ยวกำลังแก้
ขอบหน้านี่สักเท่าไหร่คะถึงจะน่าจะพอทำได้อะค่ะเบื้องต้น
นะ ก็จริงๆแล้วข้าวหอมมะลิมันต้องอื่นหมื่นอัพอยู่แล้วผมต้องทำให้ได้
ต่อราคาข้าวต่อ
แล้วข้าวธรรมดาล่ะคะ
ข้าวธรรมดาเช่นเดียวกันหลัก 8,000 9,000 ขึ้นไปต้องทำให้ได้
ขอบหน้าได้เห็นไหมคะ
นี่ครับขอบนี้แหละครับขอบที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่แหละครับ
ขอบที่กำลังจะเกิดนะคะ